สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งครับในเรื่องของประธานร่วม หรือว่าเป็นประธานพหูพจน์ ซึ่งเราพูดกันแล้วครั้งหนึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือความสอดคล้องของประธานและกริยาใช่ไหมครับ ว่าถ้าประธานเป็นแบบนี้เราจะต้องใช้กริยาแบบไหนนะครับ ก็ยังไงถ้าใครยังไม่ได้ดูเนื้อหาก่อนหน้านี้ กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของเราได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับในเรื่องของประธานและกริยานะยังดูความสอดคล้องอยู่นะครับ เป็นการทบทวนไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปแล้วตอบได้แน่นอน และจะเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอในต่อไปนี้ได้อย่างดีนะครับอ่ะดู basic pattern ก่อนเลยนะครับ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ใช่ป่ะกริยาต้องเป็นเอกพจน์ด้วย แต่คราวนี้ถ้าเกิดมันมีกรรมมาด้วยเนี่ย กรรมจะต้องเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ครับอ่าผมใส่มาทั้งสองช่องแบบนี้ก็คือเป็นการใบ้ในๆใช่ป่ะว่ากรรมจะสามารถเป็นทั้งเอกพจน์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นพหูพจน์ก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น เด็กหนึ่งคนจะมีปากกาหนึ่งแท่งได้ไหม ได้ครับ และถ้าเด็กหนึ่งคนเด็กคนนี้นะครับมีปากกาหลายแท่งได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นตัวกรรมนะครับจะไม่เกี่ยวครับว่าประธานเป็นเอกพจน์แล้วกรรมจะต้องเป็นเอกพจน์ด้วยนะครับอ่ะดูต่อมาครับ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ครับ แล้วกริยาก็จะต้องเป็นพหูพจน์ด้วยนี่คือข้อสำคัญใช่ปะมันเหมือนกับข้อที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แต่คราวนี้กรรมล่ะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์คือประธานมีหลายคนเนี่ยนะครับ กรรมจะต้องเป็นอะไรครับ ผมก็ใส่มาสองช่องแบบนี้ นั่นก็แปลว่าอะไรครับ เป็นได้ทั้งเอกพจน์และก็เป็นได้ทั้งพหูพจน์เช่นเดียวกันครับ อืม ต่อไปครับ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ครับ แล้วมันมีกริยาต่อกันมาสองตัวครับ แล้วตัวไหนล่ะที่จะทำหน้าที่ไปผันตามประธานว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาตัวไหนล่ะต้องเป็นเอกพจน์ด้วยครับ นั่นก็คือกริยาตัวแรกครับ กริยาตัวแรกนี้จะต้องเป็นกริยาช่วยด้วยนะ แล้วทางไวยากรณ์กริยาเมื่อวางต่อกันสองตัว หน้าเป็นช่วยหลังเป็นแท้ ตัวไหนที่จะต้องผันตามนั่นก็คือตัวแรก เออ ถ้าตัวนี้เป็นประธานเอกพจน์ ตรงนี้จะต้องเป็นกริยาเอกพจน์ครับ เป็นกริยาช่วยที่เป็นรูปเอกพจน์นะครับ ต่อมาครับ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ครับ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นกริยาช่วยครับ ที่เป็นรูปพหูพจน์ครับ ส่วนตัวหลังนี้เป็นกริยาแท้ เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันตามหลังใครครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าตามหลัง verb to be นะครับ ตามหลัง verb to be เป็นได้สองรูปก็คือรูปที่เติม ing หรือที่เรียกว่า continuous กับ ตามด้วยกริยาช่องสามที่เราเรียกว่ารูปของ passive นะครับ มาดูต่อครับ ถ้าประธานมีสองตัว มีประธานหนึ่งตัวสังเกตได้เห็น และก็มีอีกหนึ่งตัวครับ นะครับ แต่มันมี and เชื่อมเข้ามา แบบนี้นับเป็นประธานพหูพจน์ แสดงว่ากริยาก็ต้องเป็นพหูพจน์ครับ ต่อไปครับ ถ้าประธานหนึ่งตัว และมีคำว่า or และก็มีประธานอีกหนึ่งตัว แบบนี้ถือว่าเป็นประธานเอกพจน์ คือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แสดงว่ากริยาตรงนี้ก็ต้องเป็นเอกพจน์ครับ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ แล้วถ้ามีคอมมามาคั่นแบบนี้ เราเรียกว่าประธานร่วม คือประธานทั้งสองตัวทำกริยาแบบเดียวกัน หรือว่ามีคุณลักษณะเหมือนกัน ถือว่าเป็นประธานเอกพจน์ ดังนั้นกริยาก็จะเป็นเอกพจน์ด้วยครับ ประโยคต่อมาครับ ประธานเอกพจน์ครับ แล้วตามด้วย in the room ผมสอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ เนี่ยครับ ขึ้นต้นด้วย preposition อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า prepositional phrase หรือเรียกสั้นๆว่าอะไรครับ พี พี ใช่ปะถ้าใครจำได้ ถ้าใครได้ดูนะครับ อ่ะ ถ้ามีประธานผสมอยู่กับ พี พี เนี่ย ตัวที่เราจะต้องดูคือ ก็ดูประธานครับ ดูตัวคำนามที่อยู่ด้านหน้า ตัวประธานที่อยู่ใน พี พี เนี่ย ไม่เกี่ยวกับตัว พี พี เลย ไม่เกี่ยวนะครับ ดังนั้นถ้าข้างหน้าเป็นประธานเอกพจน์ กริยาตรงนี้ก็จะเป็นเอกพจน์ด้วยครับ ต่อไปครับ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์แล้วก็ตามด้วย พี พี ครับ เราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมันเป็น พี พี อ่ะ ก็มันจะขึ้นต้นด้วย preposition ครับ in on at under ถ้ามีคำพวกนี้โผล่ขึ้นมาแล้วตามด้วย the อะไรก็แล้วแต่นะครับ แสดงว่าตรงนั้นแหละมันเป็น พี พี ครับ มันเป็นส่วนขยายบอกให้รู้ว่านามนั้นอยู่ตรงไหน คราวนี้ตัวที่เป็นตัวกำหนดว่าจะต้องใช้ความสอดคล้องยังไง ก็คือตัวคำนามตัวเดิมนั่นเอง ตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับ เหมือนเดิมนะ ดังนั้นถ้าประธานเป็นพหูพจน์กริยาตัวนี้ก็ต้องเป็นพหูพจน์ด้วยครับ นี่ไง เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี พี พี ขึ้นมาแบบนี้ครับ กริยามันเป็นพหูพจน์มารอ แสดงว่าประธานที่อยู่ใน พี พี เนี่ยก็ต้องเป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นรูปพหูพจน์ครับ ต่อไปครับ เรื่องนี้คืออะไรเอ่ย เรื่องนี้คือมีการใช้ relative pronoun ใช่ไหม มี relative clause เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าคำที่อยู่ด้านหน้า relative pronoun เนี่ยมันเป็นเอกพจน์แบบนี้ กริยาตามหลัง relative pronoun ก็จะต้องเป็นเอกพจน์ตามและเช่นเดียวกัน ถ้าคำนามที่อยู่ด้านหน้า relative pronoun นะครับ เป็นพหูพจน์ กริยาก็ต้องเป็นพหูพจน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค อย่างข้อสามเนี่ยนะครับ คือ two singular subjects with the connector neither nor either or แปลว่าถ้าประธานสองตัวที่มี or หรือ nor เป็นตัวเชื่อมเนี่ยนะครับ เราจะจัดว่าเป็นประธานเอกพจน์ ดูประโยคตัวอย่างนะครับ My uncle or my aunt is coming to us today. ไม่รู้ว่าว่าลุงหรือว่าป้ากันแน่นะครับ ที่จะมาหาเราวันนี้ เพราะมีคำว่า or ไม่ใช่ and or แปลว่า หรือใช่ป่ะ คือเราก็ไม่รู้ว่าลุงหรือป้ากันแน่ที่จะมา ดังนั้นถือว่ามาแค่คนเดียวจึงจัดว่าเป็นเอกพจน์นะครับ ดูประโยคตัวอย่างที่สองครับ Neither สมบูรณ์ nor สมใจ join us the party. Neither แปลว่าไม่ทั้งคู่ ไม่ทั้งสอง สมบูรณ์และสมใจเนี่ยนะครับ ไม่มานะครับ เพราะว่าคำว่า neither แปลว่าไม่ทั้งคู่นะมีความเป็นมีความเป็นปฏิเสธ มีความเป็นลบอยู่ละ ใช้กับประธานที่มีอยู่สองตัวนะครับ ดังนั้นผมบอกแล้วว่ามันจัดให้เป็นเอกพจน์ใช่ไหมดังนั้นกริยาตรงนี้ก็ต้องมีการเติม s ตามกฎที่ผมเคยพูดก็คือถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาจะต้องลงท้ายด้วยตัว s มันยังเป็นแบบนั้นเสมอถัดมานะครับ Either Sam or Mike is cooking us dinner. Either แปลว่าไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ถ้าใช้กับคนก็คือไม่รู้ว่าแซมหรือไมค์กันแน่ครับ ที่กำลังทำมื้อเย็นให้เราอยู่ตอนนี้เห็นไหมประโยคใช้คำว่า is เพราะเราไม่รู้ว่าแซมหรือไมค์กันแน่ที่ทำไม่ใช่ทั้งแซมและไมค์กำลังทำอ่าประโยคแบบนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นต้องดูให้ดีนะ ว่าถ้าเกิดมันมีประธานอยู่สองตัว แต่ถ้าตัวเชื่อมมันเป็น nor หรือ or จะเป็นเอกพจน์จำให้ดีครับ ตรงนี้นะครับ ดูประโยคต่อมาครับ The verb in sentences with neither nor agree the closest noun or pronoun แปลว่าคำกริยาในประโยคนะครับ มันจะไปสอดคล้อง agree เนี่ยก็คือไปสอดคล้องกับคำนามหรือสรรพนามตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ เห็นไหมตัวที่อยู่ใกล้สุดหรือพูดง่ายๆก็คือเราจะยึดเอาตัวประธานตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นหลักนะครับ เออ อ่ะ ดูประโยคตัวอย่างครับ Neither accepting the invitation nor refusing my friend brings me doom. ไม่ว่าจะ accepting คือการตอบรับ ตอบรับอะไร invitation คือมีการเชิญมาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการตอบรับหรือ refusing คือการปฏิเสธ นี่สองตัวนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะตอบรับเพื่อนไป หรือว่าเราจะปฏิเสธเพื่อนไป bring me doom แปลว่าโอ้ก็ทำให้ฉันแย่ไปหมด คือไปทางไหนก็ไม่ได้ประมาณนั้น แต่สังเกตครับ วิธีการเขียนประโยคนี้ วิธีการใช้ประโยคนี้ก็คือ เรายึดเอาคำนามตัวสุดท้าย หรือประธานตัวสุดท้ายเป็นหลักใช่ป่ะ ตัวนี้ไม่ friend เนี่ยไม่ได้เติม s อะไร แสดงว่ามีความเป็นเอกพจน์ และถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาลงท้ายด้วย s ย้อนกลับไปดูกฎตรงนี้เหมือนเดิม ดูต่อมาครับ Neither accepting the invitation nor refusing my friends ตัวนี้สังเกตครับ my friends คราวนี้เติม s ครับ กริยาตัวนี้เลยไม่ต้องเติม s ครับ เป็นกริยาช่องหนึ่งที่ไม่ต้องเติม s เห็นปะมันยังอยู่ในกฎของประธานเอกพจน์กริยาต้องลงท้ายด้วยตัว s มันเป็นแบบนี้เสมอ อ่า คราวนี้ดูตรงโน้ตนิดหนึ่งครับ Neither he my roommate nor I ตรงนี้เติมอะไรดีครับ อ่ะ ผมใบ้ให้ตรงนี้เราใช้ have กับ has เราจะเติม have หรือ has ลงไปดีครับในประโยคนี้ อ่า ถ้าใครดูออกตามกฎข้อนี้คือ ดูตัวประธานตัวสุดท้ายแสดงว่า I ใช้ has หรือ I ใช้ have ล่ะ I ก็ต้องใช้ have ครับ เพราะว่า I ไม่ใช่ประธานเอกพจน์ ดังนั้นใช้คำว่า has ไม่ได้ ใช้กริยาที่ลงท้ายด้วย s ไม่ได้ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม I is ไม่ได้ แต่ทำไม I was ได้ เห็นไหม เราไปจำเอานะว่า I เนี่ยใช้กับอะไรบ้าง I have I uh, I have I do I am I was อันเนี้ยต้องจำเอาว่า I ใช้กับใครบ้าง แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ I ไม่ใช่ประธานเอกพจน์นะครับ เพราะ I เป็นการแทนตัวเองและนะในทางไวยากรณ์จะไม่ใช้กริยาเอกพจน์ครับ ให้จำเอาว่าใช้กับตัวไหนบ้าง เออ ดูประโยคต่อมาครับ Neither I he nor my roommate ไม่ว่าจะใครครับ ฉัน เขา หรือว่า roommate ก็คือเพื่อนร่วมห้อง สังเกตเห็นอะไรวิธีการใช้ของผมนะ ผมใช้ I และ he อยู่ด้วยกันก่อนที่เราจะใช้ nor เห็นปะและก็ my roommate ใช้กับจำนวน สอง ครับ I และ he นับรวมเป็น หนึ่ง เป็นประธานร่วมครับ นับรวมเป็น หนึ่ง และ my roommate ก็นับเป็นประธานอีก หนึ่ง ตัวครับ แต่คราวนี้กริยาตัวนี้เราใช้อะไรดีครับ my roommate roommate เพื่อนร่วมห้องไม่ได้เติม s แปลว่าเพื่อนร่วมห้องคนเดียวครับ คนเดียวแปลว่าเอกพจน์ เอกพจน์ใช้กริยาที่ลงท้ายด้วยตัว s เราก็จะใช้คำว่า has reserved the hotel reserve แปลว่าจอง เป็นไงครับนะ ตรงนี้มันใช้ความรู้เรื่องก่อนๆด้วย ดังนั้นค่อยๆผูกเข้ามานะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ กลับไปทบทวนนะครับ ในเรื่องของความรู้ไวยากรณ์ต่างๆ ที่ผมเคยพูดถึงที่ผมพูดเกี่ยวข้องกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งทุกเรื่องที่ผมพูดมานี้ผมมีคลิปสอนก่อนหน้านี้แล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าในคลิปต่อไปเราจะเจอเนื้อหาอะไรครับ สวัสดีครับ